คุณผู้ชมคะกลับมาคุชนอีกครั้งนะคะกับเหตุการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะทั้งๆที่สถานการณ์โดยภาพรวมนั้นนะคะก็กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่อะไรเป็นสาเหตุเบื้องลึกเดี๋ยวเราค่ะจะพาคุณผู้ชมนั้นย้อนกลับไปดูถึงข้อเท็จจริงอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากยอดตัวเลขเหตุการณ์ความรุนแรงของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ส่งผลให้ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีแนวโน้มลดลงเป็นลำดับสะท้อนให้เห็นชัดเจนในระดับหนึ่งว่ากระบวนการปรับนโยบายการพัฒนาของภาครัฐจากรับเป็นรุกซึ่งคู่ขนานไปกับแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าด้วยการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาไม่เพียงแต่เดินมาถูกทางแล้ว แต่จากดัชนีชี้วัดจากตัวเลขภาคการเกษตรที่ปรากฏกับมูลค่าการซื้อขายยางพาราที่พุ่งเป็น สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านบาทจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่อยู่ในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทหรือเท่ากับทำให้เกษตรกรถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าศูนย์ มีรายได้เพิ่มขึ้น และภาคการประมงที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหกสอง หรือราว สามร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งหก ล้านบาทตลอดจนจำนวนผู้ว่างงานที่ลดลงเหลือเพียงร้อยละ สองจุดสองห้า ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเป็นรูปธรรม และเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบพร้อมออกปฏิบัติการเพื่อทำลายสัญลักษณ์ด้านอำนาจของรัฐไทยและไม่ให้กลายเป็นผู้ถูกล่าแต่ฝ่ายเดียว ขณะเดียวกันถ้าจะย้อนกลับไปดูรายละเอียดเหตุปะทะก็มีความจำเป็นที่จะต้องใคร่ครวญในเหตุของความเพลี่ยงพล้ำที่เกิดขึ้นภายหลังมีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่รัฐระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นจากกลุ่มโจรบนเทือกเขาบูโด แต่จากหลักการรบจรยุทธ์ที่ปรากฏเป็นทฤษฎีโดยการฝึกฝนของนายมะแซอูเซงแกนนำขบวนการ บี อาร์ เอ็น Coordinate ว่าด้วยการซุ่มซ่อนรวมตัวเร็วตีเร็วและหนีเร็วได้ทำให้เห็นข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งว่าปฏิบัติการเข้าโจมตีฐานกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งห้าห หนึ่งสองหนึ่ง ซึ่งมีการยืนยันจากหน่วยความมั่นคงว่ามีผู้ปฏิบัติงานไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน ก็ยิ่งทำให้เห็นว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจะลงจากฐานบนเทือกเขาบูโดเพื่อมาปฏิบัติการครั้งนี้โดยไม่มีสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้น
ผมบอกข้างต้นนะว่าว่าสาเหตุที่กลุ่มโจรใต้เข้าโจมตีครั้งนี้เพื่อต้องการดึงมวลชนกลับไปอยู่กับฝ่ายตน นะแต่การดึงมวลชนของฝ่ายใต้นั้นต่างกับพิธีของของเรา เราดึงมวลชนด้วยวิธีที่เข้าถึง แต่เขาดึงมวลชนด้วยวิธีที่ข่มขู่ เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าคนไหนเป็นโจรคนไหนไม่เป็นโจร นะก็จะหวาดกลัวกลุ่มโจร นะก็จะหวาดกลัวกลุ่มโจรก็ไม่กล้าให้ความร่วมมืออีก
ก็ถือว่าชาวชาวบ้านเขาก็รู้ใช่ไหมคะว่าใครเป็นโจรใครเป็นเจ้าหน้าที่รู้หมด
รู้ครับ นะครับทุกคนรู้คนไหนเป็นโจรไอ้ลูกไอ้นั่นลูกไอ้นี่เป็นอะไร คนไหนเป็นแนวร่วมเขารู้กันหมด
อ๋อแต่ที่
และด้วยเหตุผลนี้จึงมีความจำเป็นยิ่งที่หน่วยงานความมั่นคงจะต้องเร่งปรับยุทธวิธีในการเอาชนะฝ่ายตรงข้ามโดยไม่แค่มุ่งเน้นไปที่การสร้างแนวร่วมมวลชนในเขตพื้นที่เป้าหมาย แต่จำเป็นยิ่งที่จะต้องจัดวางสายข่าวในพื้นที่สีแดงอันประกอบด้วย หก อำเภอในจังหวัดปัตตานี สี่ อำเภอในจังหวัดยะลา และ สี่ อำเภอในจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามทุกความเคลื่อนไหวของแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ไม่เพียงเป็นการล้อมกรอบไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายออกปฏิบัติการซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่และกลับไปซ่อนตัวในพื้นที่ได้ตามอำเภอใจแต่ในมุมกลับยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับมวลชนในชุมชนที่จะดำรงชีวิตด้วยความมั่นใจว่าความปลอดภัยได้บังเกิดขึ้นทุกเวลาตั้งแต่ลืมตาขึ้นในตอนเช้าและหลับลงในช่วงค่ำคืน